ใส่ใจตัวเองได้ทุกวันซินไฟเบอร์จากฟาสฟาร์มา
คุณเป็นเพื่อนคุณทีน่าเหรอคะ
ค่ะ เพื่อนเก่าค่ะ
อ๋อ ค่ะ พอดีไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ถ้าไงแล้วเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ คุณทีน่ากำลังลงมาค่ะ
ค่ะ
ไมเคิล ไมเคิล เดี๋ยวก่อน I ไม่ให้ you ไปนะ จะไปเต้นฮิปฮอปบ้าบออะไรนักหนา วันนี้ you มีถ่ายละครคุณธรรมกับ I you จำไม่ได้หรอ
But Mom, this is my life. ก็ I สัญญากับ you แล้วไง ว่า I จะไปถ่ายให้วันหลังอะ ดังนั้นวันนี้ I มีสิทธิ์ที่จะซ้อมเต้น Please respect me.
ไมเคิล wait a minute รอหน่อย รอหน่อย อุ๊ย ตายจริง นึกว่าเพื่อนเก่าที่ไหน สบายดีไหมจ๊ะ แอนนี่
ทีน่า แกดูสวยมากเลยอะแล้วก็ ราศีจับไปหมดเลยอะ ส่วนฉันก็สบายดีอะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่อะไร ก็ยังโอเคอะ แกสบายดีปะ
แอนนี่ แกก็รู้นี่ ว่าฉันถามไปตามมารยาท จริงแล้วเนี่ย ฉันไม่ได้อยากจะรู้เลยว่าแกเป็นยังไง หรือว่าไปไหนมา เข้าเรื่องกันดีกว่า แกมาหาฉันทำไม
เข้าเรื่องเร็วจัง พอดีลูกฉันน่ะกำลังจะเข้ามหาลัยแล้วก็ ฉันก็ดันไปกู้นอกระบบมา
อืม
ดอกมันก็บานอะเนาะแล้วชีวิตฉันก็แบบมัวๆซั่วๆไปหมดเลยอะตอนนี้ฉันพอดียังตั้งตัวไม่ค่อยได้อะ ก็เลย อยากจะมาขอยืมตังค์แกซะหน่อยอะ นิดเดียวเองแค่ประมาณ100,000อะแกพอจะมีป้ามากไปปะวะ
แค่100,000เดียวเองไม่เห็นจะเยอะเลย เงินแค่เนี้ยมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับฉันเลยจ้ะ ฉันให้แกยืมได้อยู่แล้ว
ทีน่าแกเป็นเพื่อนดีๆจริงๆเลยฉันขอบคุณแกมากเลยนะขอบคุณมากเลยอะ
แต่ ฉันมีข้อแม้หนึ่งอย่าง
ทำอะไรอ่ะ
ถ้าแกทำได้ แกจะเอาเท่าไหร่เนี่ยฉันให้แกหมดเลย
แกอยากให้ฉันทำอะไรอะ ฉันทำได้ทุกอย่างเลยนะแกบอกมาเลยว่าจะให้ฉันทำอะไรฉันทำให้แกเลย
กลับไปแก้ไขอดีตให้หน่อยสิ ทำได้ไหมล่ะ
แก้ไขอดีตเนี่ยนะ
แกฟังไม่ผิดหรอก ถ้าแกกลับไปแก้ไขอดีตที่เคยพูดจาแทงใจดำฉัน จนเกือบจะทำลายชีวิตฉันได้แล้วก็ ฉันก็จะยอมให้แกยืมเงิน
นี่ทีน่า แกเห็นฉันหัวกลมตัวฟ้ามีกระเป๋าหน้าท้องเหรอฉันไม่ใช่โดเรมอนนะจะได้มี time machine อ่ะฉันจะไปแก้ไขอดีตได้ยังไง และอีกอย่าง ฉันไปทำลายชีวิตอะไรแกนักหนาฮะ
<laughs> ทำเป็นจำไม่ได้ ก็วันที่แถลงข่าวว่าแกท้องไง ตัวเองจะตกเหวคนเดียวไม่พอ ยังลากคอคนอื่นเข้าไปด้วย จำไม่ได้หรอ ว่าแกบอกนักข่าวว่ายังไง แกบอกว่าฉันเรื่องมาก จนไม่มีใครอยากจะทำงานด้วย แต่ก็นะ คนที่มีความสามารถอย่างฉันเนี่ย มันไม่ใช่ผักกาดดองโดนตีนเหยียบแล้วยัดลงกระป๋อง เพราะฉันเนี่ย คือไวน์องุ่น ยิ่งบ่มยิ่งดี เพราะคำดูถูกของแกเนี่ย มันทำให้ฉันต้องสู้ เพราะฉันคือ fighter แล้วก็โชคดีมากๆเลยที่ฉันได้เจอกับดิเรก ที่เขายอมทำค่ายเพลงจนในที่สุดเนี่ยฉันก็มีเพลงดังประจำคริสต์มาสซึ่งฉันสามารถนอนกินลิขสิทธิ์ได้ตลอดชาติในขณะที่เพลงของแอนนี่แล้วก็ทีน่าเนี่ย แทบจะไม่มีใครจำได้เลยด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> เห็นไหม ว่าฉันคือ survival ไม่มีแก ฉันก็อยู่ได้แอนนี่
ทีน่า ทีน่าแกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันนะฉันขอยืมแค่100,000เองอะเงินแค่100,000เองบ้านแกออกใหญ่โตอะมันเป็นเศษเงินของแกอะให้ฉันยืมหน่อยนะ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 
นี่ไม่ก็คือไม่สิแอนนี่ ทีน่าไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไป สาลี่ ส่งแขก
แกฉันขอร้องนะนี่บ้านแกตั้งใหญ่โตเงินแค่100,000เองทำไมฉันยืมไม่ได้ทีน่าทำไมแกใจดำกับฉันขนาดนี้ แกแค่แสนเดียวเองอะ แกจำไม่ได้นะแกทำกับฉันอย่างนี้ได้อีก
ดูสิน้ำตาใครที่ไหลริน ใจคนที่เคยแข็งดังก้อนหิน ตั้งแต่วันนั้นที่เธอเดินไป ฉันก็ไม่เหลือใคร คนผิดคือฉัน เองที่ทำให้เธอจากไป วันนี้ฉันมีแค่คำคำเดียวให้เธอ เสียใจ แค่คำคำเดียวให้เธอ เสียใจ
นี่เธอเป็นใครอ่ะ
จริง ๆ แล้วเนี่ยผมคือทนายความ คุณฟังผมก่อนนะครับ คุณได้รับมรดกจากคุณลุงปราโมททำใจครับ